สวัสดีค่ะ พี่น้องอสมทุกท่าน วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เป็นสถานการณ์ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะคะ สำหรับในประเทศไทยพบผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยเก้าสิบ รายค่ะ เป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ภายในประเทศ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย มาจากต่างประเทศ สิบเอ็ด ราย ถ้าแบ่งตามสถานที่ค้นพบนะคะ ก็จะพบจากระบบเฝ้าระวังและระบบบริการสาธารณสุขนี่ หกสิบเจ็ด ราย เป็นการลงค้นหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน สี่ร้อยสิบสอง ราย เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศไม่เข้าสถานกักกัน หนึ่ง ราย เป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็อยู่ในสถานกักกันที่รัฐจัดให้ สิบ ราย เป็นผู้ที่รักษาหายแล้ว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ หายเพิ่มเพิ่ม เก้าร้อยสี่สิบสาม รายในวันนี้นะคะ มีผู้ที่กำลังรักษาอยู่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย มีผู้ป่วยยืนยันสะสมตั้งแต่เริ่มมีโควิดมานะคะ ตอนนี้ก็ทะลุ สองหมื่น แล้วนะคะ ยอดเต็มก็คือ สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ราย วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ ผู้เสียชีวิตสะสมก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า รายเหมือนเดิม คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสามสี่ ค่ะ สำหรับจำนวนผู้ติดเชื้อแบ่งตามพื้นที่นะคะ กรุงเทพมหานครและนนทบุรีนี้ สามพันหกร้อยห้า ราย ภาคเหนือ สามร้อยสี่สิบแปด ราย ภาคกลาง หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังเท่าเดิมนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ส่วนภาคใต้ก็เพิ่มขึ้นหนึ่งนะคะ แปดร้อยสิบเก้า รายค่ะ สำหรับประเทศไทยก็จัดเป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ของโลกค่ะ อยู่ตำแหน่งนี้มาหลายวันแล้วนะคะ สำหรับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโลกนะคะ พบผู้ติดเชื้อยืนยันที่มาจาก สองร้อยสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก สองเขตบริหารพิเศษ สองเรือสำราญ มีจำนวนผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยห้าล้านเก้าแสนเจ็ดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะ เป็นผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นในวันนี้ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ รายค่ะ ผู้ที่รักษาหายแล้ว เจ็ดสิบห้าล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายค่ะ สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งหมดสะสมมาแล้วนะคะ ก็ สองล้านสามแสนแปดพันแปดร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ คิดเป็นร้อยละ สองจุดสอง สำหรับผู้ติดเชื้อยืนยันสูงสุด ห้า อันดับแรกก็เจ้าเดิมนะคะ สหรัฐอเมริกา อินเดีย บราซิล รัสเซีย และอังกฤษค่ะ สำหรับสหรัฐอเมริกายอดผู้ติดเชื้อก็ ยี่สิบเจ็ดล้านสี่แสนเจ็ดพันสามร้อยยี่สิบสี่ ราย อินเดีย สิบล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสอง ราย บราซิลอันดับสามนะคะ เก้าล้านสี่แสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยแปด ราย รัสเซียอันดับสี่นะคะ สามล้านเก้าแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยหก ราย อังกฤษอันดับห้านะคะ สามล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะ แต่ละประเทศก็ไม่น้อยเลยนะคะ พวกเราก็อากาศอย่าตกนะคะ ดูแลตัวเองสวมแมสทุกครั้งที่ออกจากบ้านก็รักษาระยะห่างไว้ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็คอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็ใช้แอปไทยชนะด้วยนะคะสำหรับอสมก็ยังคงต้องช่วยดูแลพื้นที่ช่วยดูแลในเรื่องของการกักกันผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวดีๆมาเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ๆจะได้มาแจ้งเตือนกัน ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ